ตามีสีวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อซาอุดีราเมครับ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ สิบแปด ปีครับ
อ๋อแล้วตอนนี้คุณทำอาชีพอะไรคะ
เป็นนักศึกษา เอส ซี ที ครับ
อ๋อแล้วบ้านเกิดที่อยู่ที่ไหนคะ
บ้านเกิดอยู่ภูเก็ตครับ แต่ย้ายมาอยู่ปัตตานี
อ๋อรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิตประจำวันไหมคะ
เพียงพอครับ
อาชีพที่ทำอาชีพที่ทำนี่มีปัญหาอะไรไหมคะ
กับการเรียนน่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับ
เออเคยมีปัญหากับอาจารย์หรือว่านักศึกษาด้วยกันไหมคะ
ไม่เคยครับ เป็นคนมีอัธยาศัยดี
อ๋อค่ะแล้วรู้สึกยังไงรู้สึกอย่างไรกับนักศึกษาด้วยกันไหมคะ
ก็รู้สึกดีครับ เพื่อนๆเขาน่ารักกันทุกคน
อืมอยากบอกอะไรกับอาจารย์กับนักศึกษาหรือว่าท่านอธิการบดีไหมคะ
เอออยากบอกว่าเออเพื่อนๆทุกคนก็ดีกันทุกคนอ่ะ เหมือนเช่นรุ่นพี่ดูแลน้องๆอย่างดี ส่วนอาจารย์ก็เป็นกันเองกันทุกคนครับ
ค่ะแล้วคุณคิดว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของรั้วมหาของในวิทยาลัยหรือว่าของประเทศมีอะไรคะ
เออสำหรับเอ่อปัญหาใหญ่ตอนนี้ก็คือปัญหาเณรคำไม่มีใครไม่รู้จักเธอเพราะเธอรวยมาก
อ๋อค่ะ
เออใช่ครับ
เออแล้ว
เออจุดต้นตอนจะเออ
แล้วการเรียนของคุณตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคดีครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณน้องมีนมากนะคะที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ